เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกปลาทู ไข่ต้ม บวบงูหรือหมากหนูหนีบ้านยายน้องนะคะ นี่มะเขือ มะเขือลูกเล็กๆเล็กๆนะคะ พอดีคำพอดีคำ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ชะอม ยายน้องชอบกินชะอมสดๆนะคะเพื่อน นี่เลย ชะอมข้างบ้าน ว้าว น้ำพริกปลาทูนะคะ ฝีมือตัวเอง ความสุขของคนเราก็คือการได้กินข้าวแล้วอร่อยนะคะเพื่อน อันนี้มะเขือ ต้มเปื่อยๆ อร่อยค่ะ ชะอมยายจี๊ดเก็บมาเมื่อเช้านะคะ สดมาก ถ้ากินกับ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าอร่อยน่าดูเลยนะเนี่ย ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดกินแบบไม่สุภาพมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดไปค่ะเพื่อนจ๋า น้ำพริกปลาทู พริกปลาทูอย่างเดียวเลยนะคะ มะเขือ ก็จะกินไข่ ไข่เบรกก่อน ผักต้มอยู่ มะเขือต้มเปื่อยนะคะเพื่อนๆ ผักก็ต้มเปื่อย บวบงู ยายน้องเป็นเบลเพซี่นะ กล้ามเนื้อตาสองฝั่งยายน้องจะไม่เท่ากันนะคะ เวลายายน้องพูดตาข้างนี้ยายน้องก็จะปิดๆเล็กน้อย ตาข้างนี้ก็จะปกติ น้องเป็นเบลเพซี่ แต่ก็มีความสุขเหมือนเดิมค่ะเพื่อนนี่ <laughs> ชะอมนะคะ อมสดกับน้ำพริกปลาทู นี่ เผ็ดนะคะ เผ็ดแต่อร่อยค่ะเพื่อน ไข่ต้ม ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ไหนเป็นไหมดูสิ <laughs> ไม่เป็นเท่าไหร่ <laughs> เผ็ดหน่อยอร่อยลิ้น มะเขือหมดหรือยัง มะเขือลูกเล็กๆ ต้มเปื่อยๆ โอ้ แซ่บ แซ่บโพดโผ อ้วน ยอมอ้วนค่ะ อยากกินยอดกระถิน ก็เข้ากัน แต่ยอดชะอมก็อร่อยนะคะ ชะอมสด ยำขนมจีน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า กับชะอมสดอร่อยมากอะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปยายน้องจนจบนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟเลิฟนะคะเพื่อนๆ